นะครับ
นักเรียนนะคะให้ความ
สวัสดีจุงกะแม่อองบองประโอนกุ๊บกุ๊บ
ไม่ใช่ดีแค่นักร้องนะอาจารย์ นักเรียนเขาดีทั้งการเป็นพิธีกร
คะเนียท่านแปมาแล้วขณะนี้อยู่ที่
สวยทุกคนตอนนี้แต่งตัว
โรงเรียนสาธิต
อาจารย์ออกมาแล้วนะอาจารย์จำไม่ได้เลยนึกว่าดาราท่านหนึ่งบอกเลย
มหาวิท ยาลัยเกษตรศาสตร์
นะครับอบแรกอะไรที่เราอ่านว่าโอปป้า
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
โอปป้าเกาหลีเกาใจ
โอปป้า
มี
นะครับ
งานวันเด็กครับ
เราจำไม่ได้เดินสวนกันเอ๊ะนี่ ลูกศิษย์เราหรือเปล่า
สวยมากสวยสะพรึง
กริบกริบเลยนะฮะ
พลิกบทบาทมากๆเลยนะคะต้องรอติดตามชมมืออาชีพขั้นสุดบอกเลย
มาส่งของในงานวันเด็กครับผม โรงเรียนสาธิต เกษตรศาสตร์ ตอนนี้ก็ส่งของเสร็จแล้วครับอยู่ระหว่างการเดินออกครับ ตะวันใกล้จะตกดินแล้วครับพี่น้อง
ตอนนี้นะคะก็ให้ทุกท่านเนี่ยสามารถไปจับจองพื้นที่ในการเตรียมตัวที่จะดูการแสดงเวทีใหญ่ได้แล้วนะคะ เราจะเริ่มตอนเวลา
ครับ
18 นาฬิกา
นะฮะ
นะคะ
พอหลัง 18 นาฬิกานะครับเราก็จะยกพื้นที่ของไมค์ตรงหลังให้ตรงนู้นหมดเลยนะครับ
อ่า ใช่
เสบียงเพียบเลย
กองประชาสัมพันธ์ก็จะของดทำหน้าที่ตรงนี้สักครู่หนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะถ่ายป้าย
รายการแรกนะจะเป็นรายการซิมโฟนีกล่อมบรรเลงเพลงขับขานนะคะ รายการที่2 ค่ะจะเป็นรายการนางรำนาฏศิลป์ยินดนตรีไทยนะคะ
เราเป็นนักเรียนครับนักเรียนเด็กชายแปรมาแล้ว โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
รายการที่ 3นะจะเป็นคืนใจลีลานาฏศิลป์สากลค่ะ
ศูนย์วิจัยและพัฒนาการศึกษา
รายการที่4 นะจะเป็นรายการเทควันโดเปี่ยมล้นสามัคคีค่ะ
ดูก่อนมุมกว้างครับ
และรายการสุดท้ายค่ะจะเป็นรายการรวมพลังน้องพี่ดนตรีม.ปลายค่ะ
นี่คือมุมกว้าง โอ้โห
ได้ยินข่าวมาว่าดนตรีเนี่ยแน่นมากๆซ้อมกันที่กระหึ่มใต้ตึกเลยนะอาจารย์
พี่น้อง เพราะว่าเสียงไมโครโฟนหรือว่าเสียง
ใช่ครับ
อยู่
หมาก
เมื่อวาน
กันเนี่ย 5 โมงเย็น6
อะโหล
โมงเย็นยังไม่ไปไหน
เสียงหมากอะโหลมันดัง
เนื่องจากว่าเรางานประจำปีเราเนี่ยเราไม่ได้จัดมา 2ปี
เลยติดต่อลูกค้าไม่ค่อยได้พี่น้องโอ้โห
นะครับพอไม่ได้จัดมา2ปีเนี่ยนักเรียนก็
บางคนถึงขั้นอารมณ์
มีความตั้งใจว่าปีนี้เราจะต้องทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับดูได้จากเมื่อวานนะครับวันที่เราฝึกซ้อมนะฮะได้ยินเสียงดนตรีนะครับ
บูดเลยทีเดียวนะพี่น้อง โอ้โห โอเคครับผม
เสียงดนตรีแน่นนะครับรายละเอียดดนตรีดีหมดทุกชิ้นเลยนะครับวันนี้ก็ถือว่าสมการรอคอยนะครับจาก2ปีที่ห่างหายไปกับการแสดงตรงนี้นะครับ
Capture
และขอประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับคนที่เข้าไปดูการแสดงณบริเวณหน้าสนามอาคารอุบลนะครับนอกจากรับฟังรับชมความบันเทิงแล้วนะครับอยากให้ช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับ
อ๋อคืนนี้มีการจัด
อาหารที่นำเข้าไปนะครับขอให้นำออกมาแล้วทิ้งตาม
ยังมีการ จัดการแสดงอยู่
ถังขยะ เพื่อความสะอาดและสวยงามของโรงเรียนเราด้วยนะครับ
มีดนตรีครับยามค่ำคืน งานประจำปี 25
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับเราจะไม่นำอาหารนะครับเข้าไปบริเวณ หน้าสนามหน้าเสาธงโดยเป็นอันขาดนะครับ
อ๋องานปี 2565วาซาน
ถ้าจะรับประทานนะครับมารับประทานที่บริเวณรอบนอกได้นะครับ
80 ปี ทำไมเป็น 2565ต้อง66แล้วพี่น้อง
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะนับเวลาถอยหลังอีกไม่ถึง
อ๋อวันที่
2 นาทีแล้วนะคะ
14 คนละแบบ
เราจะได้รับชมการแสดงเวทีใหญ่นะคะที่บริเวณหน้าอาคารอุบลเรียงสุวรรณนะคะ
อ๋อเป็นงานเกษตรนะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เดี๋ยวถ้าเวลา 18 นาฬิกานะคะหลังเคารพธงชาตินะคะ
ตะวันใกล้จะตกดินแล้วพี่น้องไปต่อกันเลยดีกว่าครับผม
เราก็จะมอบเสียงและความสนุกสนานนะคะ ให้กับ เวทีใหญ่นะคะตรงหน้าอาคารอุบล
พิธีกร ให้กับพิธีกรอุบลเลย
ใช่
อยู่ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั่นเอง
ตอนนี้นะคะถ้าเด็กๆนะคะ อิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ไปจับจองที่นั่งนะคะ บริเวณหน้าเวทีนะคะเวทีใหญ่ได้เลยนะคะเพราะตอนนี้การแสดง
เด็กชายแปร มาแล้ว ขอขอบคุณครับ
ชุดแรกเนี่ยพร้อมมากแล้วนะคะ
ครับผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เดี๋ยว
ขอความร่วมมือนะครับไม่นำอาหารนะครับเข้าไปทานณบริเวณ
ไปต่อกันดีกว่าขอขอบคุณครับสวัสดีครับ เด็กชายแปรขอลาไปก่อนบ๊ายบายปุ๊บ
สนามหญ้าหน้าอาคารอุบลนะครับถ้าเกิดท่านอยากรับประทานนะครับก็ให้มาออกรับประทานตรงด้านนอกนะครับแล้วก็ทิ้งขยะให้เรียบร้อยครับ
ตะวันจะตกดินแล้วครับไปทำงานก่อนนะครับบ๊ายบาย
ใช่ค่ะ เพื่อโรงเรียน